Lights are shining bright. My friends are in the club, we'll go all night.
สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่ Baby Bump นะครับ ในทริปนี้เราจะไปกันที่ภูเก็ต
Shining bright. My friends are in the club, we'll go all night. I see you.
พ่อจับตันอเมริกา
โหถามอากงใส่เสื้ออะไรบ้าง มีตัวอะไรบ้างไทก้า
ที่ตัวปะ
อากงใส่เสื้อมาเอาใจหลานสุดยอด
อเมริกับตัวกับอเม
รู้หมดเลยอ่ะ
นี่นี่นี่
นี่ตัวอะไร
โอ้โหทำไมเก่งอย่างนี้เนี่ย
นี่คุณนะพวกคุณใส่เสื้ออะไรกันนะคุณนะ
เราแก๊งอะไร แก๊งหน้าอะไร เครื่องบินมายัง
มาแล้ว
มาแล้วเหรอโอเค let's go
ตอนนี้กำลังเช็คอินกันอยู่นะครับ พร้อมแล้ว ลุย มื้อเช้าครับก่อนออกเดินทาง
Make you see it's all about us.
อ้าว เราเจอผัวเมียครับผม นี่สี่ยอดกุมารสี่ยอดกุมาร เอาสาม
ไป
bye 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 high five หน่อยนี่ bye bye ครับ เมื่อกี้ไทก้ากินอะไรมานะ ช็อกโกแลตเหรอ หลักฐานคาปากเลยนะเราอ่ะ
เสื้อนี่ดีไม่ได้ถ่ายรูปเลยพ่อก็ทำเสื้อลูกเลอะหมดละ
พ่อไม่ได้ทำลูกทำเอง
I cannot hide it. We won't regret it. So come with me, maybe we're meant to be a perfect melody. And
สไปแมนไหม
ฮัน
โอ้มันฟอลคอน
เออ จริงด้วยฟอลคอนใส่แว่น
โอ้โหทำไมจำได้อ่ะ ถู
ที่
Yeah, about time we stop pretending.
สตรอเบอรี่อบแห้ง เอาป่ะ ขอบคุณครับอากงก่อน
ครับ
อากงคนอะไร คนอะไร ฮะอากงคนอะไร คนหล่อไง ตอนแรกจะพูดคนแก่แต่ว่ากลัวอากงว่าเลย
คุกกูพาไปครับผม
ไปครับไปขึ้นเรือกัน
ตอนนี้นะครับเรามาถึงภูเก็ตแล้วเรียบร้อยนะครับ อยู่ที่ท่าเรือปอแกรนด์มารีนานะครับ เพื่อที่จะนั่งเรือไปนะครับ ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีไปที่รีสอร์ทของเรา
I'm staring through your window, looking up at the stars, up at the stars.
ตอนนี้เราก็มาลงเรือกันแล้วนะครับ มีแต่ครอบครัว
ไม่เป็นไร
เอาดูครับเขาจะแนะนำ
เรือไปแล้วนะครับ ไหนยิ้มแบบหล่อๆที่ป๊าป๊าสอนให้ดูหน่อย เก่ง
Get me crazy. If you could only
วุ่นวายกับไอ้เชือกตัวนี้มานานมากแล้ว
you, oh, see how much I want it, see how bad I need it. You gotta look into my eyes. That's how much I want it, that's how bad I need it. You gotta look.
ครับเมื่อกี้นั่งเรือเป็นไงบ้าง เก่งไหม ที่นี่คือเกาะอะไร ไม่ใช่เกาะหมูเกาะยาวอะไร ยาวใหญ่จริงยาวใหญ่เหมือนอะไร เหมือนอาร์ เราจะพามาดูในส่วนของรีสอร์ทของที่นี่นะครับไทก้าไม่ได้กินข้าวเลยนะครับโหสวยมาก สวยมากสวยมากโหคือแบบเป็นไม้ทั้งเรือนเลยอ่ะเฮ้ยโห แล้วสังเกตเสาแบบแกะสลักทุกอันนี่คือโต๊ะที่เราจะมาดินเนอร์กันนะครับ
That no one coming through the door is your silhouette.
โหวิวแบบว่า สวยมาก ที่บอกว่าเสาทุกต้นมีแกะสลักหมดเลยเธอ นี่เป็นโซน breakfast นะ เอาแล้วครับมาถึงแล้วเราอยู่ที่ V125 ห้องนี้น่าจะเป็นห้องใหญ่สุดไหมครับ เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดนะครับ อ๋อบรรยากาศไทยๆว้าว เวลคัมนะครับ นี่ข้างล่างเราเป็นสระว่ายน้ำนี่ ดูดีอ่ะแม่ไทก้าจะขึ้นเตียงแล้วเหรอถอดรองเท้ากันสิลูกไปเราไปเดินดูห้องก่อนดีกว่าที่นี่มีหลายห้องมีสระว่ายน้ำด้วยอยากดูสระว่ายน้ำไหมถัดมามีอีกห้องหนึ่งนี่ห้องใครวะ โอ้โห ห้องนี้มีจากุซซี่ว่ะ โอ้โหบรรยากาศดีมากเลย อย่าลืมนะครับช่อง YouTube ใหม่ของอากงนะฮะมันเป็น living room ข้างล่างอ่ะ ใหญ่มากใหญ่มาก โคตรชิลเลย โอ้โห เฮ้ยยังไม่หมดนะเนี่ย มีข้างล่างอีกอ่ะ มาดูมุมนี้กันบ้างครับผมห้องน้ำ นี่เป็นเฉลียง
Time to go home.
เอากิมไม่เปลี่ยนชุดดีๆลงน้ำเหรอ
ไม่อยากเล่นเลย เขาทำร้ายฉัน พี่เวค่ะผลักขิมลงไปอ่ะ
เมื่อกี้ป๊าป๊าผลักกิมลงไปนะครับด้วยส้นเท้าส้นเท้าส้นเท้าเบาๆ กินส้มไปกี่อันแล้วลูก5 อันกินเก่งจริงๆแล้วเมื่อวานอึตรงไหนอ่ะอึหลุดออกมา ตรงนี้เหรอโอ้โห
อุ้ยใครอยู่ตรงพื้นนั่นน่ะ
ไม่มี
วายเดินหล่อกิ้วกิ้ว
อ้าวลูกเอาสติ๊กเกอร์ไปติดบ้านเขาทำไมเนี่ย
ดมอีกแล้ว
ดมอะไรอะลูกเริ่มต้นเช้าวันใหม่นะครับเรากำลังจะเดินทางไป โลดแล่นอยู่บนทะเลนะครับโดยอาศัยเรือที่ชื่อว่า Lobster Yacht นะครับเห็นเขาบอกว่าเจ๋งสุดๆนะครับถ้ามาภูเก็ตนะครับเรือลำนี้เป็นเรือสำราญนะครับวันนี้เรามาดูสาวๆกันดีกว่า
A perfect melody and
อาจุมาของเรานะฮะที่ได้
อาจุมาคนไหนเฮียมาที่ไหนแซ่บขนาดนี้คะ
โอ้โหเนี่ยนั่งสองแถวกับอาจุมา
ฝากไทก้าเอาไว้กับกิมค่ะเพราะว่านั่งเรือออกไปมันค่อนข้างอันตรายใช่ไหมไหนจะฝนไหนจะแบบว่าเดี๋ยวลื่นตก
อากงอยู่กับอากงนะ
ใช่อยู่กับอากงกับกิมเพราะว่าที่นี่นะคะโรงแรมเขามีคิดขับ รถมาก
ระหว่างทางนี่เขาเรียกว่ารถไม้รถไม้มันเป็นไม้หมดมันเป็นไม้มันเป็นไม้ไป
เดี๋ยวนั้นคนรถเมล์
เราก็กำลังจะมานั่งเรือเร็วเพื่อไปต่อเรือยอชต์ปาร์ตี้คลับของเราวันนี้เราเหมากันในราคา 250,000 บาทเดี๋ยวจะพาไปเปิดประสบการณ์กันครับว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าจะเป็น private นะไม่มีคนอื่นเลยอันนี้เรือเร็วนะเดี๋ยวไปขึ้นเรือยอชต์ Lobster มีสไลเดอร์ด้วยนะดูดีๆยังไม่ได้เอาลงมานี่สไลเดอร์สไลเดอร์
Up at the stars, up at the stars. I'm caught inside a loop where I can get to your heart.
เรือเป็นของเรา โชว์ เราเน้นแบบว่าเรียวเรียว เดี๋ยวสิ
ทำอะไรกันนะ อะไรเร็ววะ
โพสต์อะโพสต์
ว้ายภาพเลดเอ็ก
เฮ้ ยบาร์บีคิว
I'm staring through your window, looking up at the stars, up at the stars. I'm caught inside a loop where I can get to your heart, get to your.
ครับตอนนี้เรากลับมาถึงที่โรงแรมแล้วนะครับ หลังจากที่เราไปลงเรือยอชต์นะครับกับ lobster เดี๋ยวตามมาเลยดีกว่า วันนี้โรงแรมเขาจัด soft drink ไว้ให้ คืออยากจะบอกว่าน่ารักมากนะครับ อยู่ตรงสะพานปลาของทางโรงแรมพอดี ตามมาเลยครับ ตามมาเลยทุกอย่างแบบผูกกับแลมโบหมดเลยใช่ไหมอันนี้เขาให้มาฟรี
Much I want it, see how bad I need it. You gotta look.
ตอนนี้ก็ชิลกันที่เมื่อกี้นี้เสร็จแล้วนะครับ เรากำลังจะไปหาไทก้าแล้ว เตรียมขึ้นรถไม้นะครับ เป็น signature ของเขานะครับ เขาจะแบบ wrap เป็นรถเป็นลายไม้นะครับ แล้วข้างหลังก็เป็นไม้ นี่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 ไทยจ๋าเลยแหละ
เซอร์ไพรส์เปล่าเซอร์ไพรส์เปล่า สบายไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเห็นตัวนี้เลย
มาเลยจ้ามาเลยจ้า
เป็น
ยังไม่เล่าให้ป๊าฟังเลยเมื่อวานอยู่กับอากงอ่ะ ไปไหนกันมาบ้าง
ไปดูปลา ปลาจับปลาปลาด้วย
ได้วันนี้เป้าไปกันนะ ไหนยิ้มหล่อๆแบบที่ป๊าป๊าสอนให้ดูหน่อย
ช้างกับปุยกับพี่หมูแล้ว
พี่หมูกับพี่ช้าง ช้างกับหมูอันไหนตัวใหญ่กว่ากัน
ตัวนี้
พี่หมูเหรอไทก้าเคยเอาอะไรให้พี่ช้างกินนะที่สวนสัตว์อ่ะ
มาแล้ว
แล้วที่สวนสัตว์ใครเป็นเจ้าของสวนสัตว์ พี่อะไร
ที่
พี่ฮอน แล้วเราไปเจอเสือสีขาวตัวเล็กชื่ออะไร
ว่า
ใช่ เสือตัวนั้นมันชื่อไทก้า
อียับด้วย
โอ้ยีราฟใช่ แล้วเราซื้ออะไรไปให้ยีราฟกินน่ะ มี rabbit ด้วยแล้วมีอะไรอีกนะ มีเบคแฮมด้วย เบคแฮมเป็นหมูตัวเลย ตัวเล็กทำไม
แถม
เบคแฮม เบคแฮม หมูตัวเล็กจิ๋ว
แถม
เขาชื่อเบคแฮมลูกไม่ใช่เบคแฮมเขาชื่อเบคแฮม
เล็บแถม
ตอนนี้เราลงมาเล่นที่สระของเขานะครับ เป็นไฮไลท์เลย สวยมากๆ ไหนดูหมามีที่หมามีกับไทก้า ฮ่าฮ่าใครเป็น The Hulk ฮานา
เตรียมตัวจะกระโดดแล้วนะ
อันไหน bubble ให้ป๊าป๊าดูดิ
Know how I feel, know how I feel. Oh, see how much I want it, see How bad I need it. You gotta.
ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้ว bye bye นะครับพัทยาทริปนี้เรามีผู้ร่วมทริปด้วยนะครับ ผู้ร่วมทริปกับเรานะครับ
เนี่ยนี่นะครับ พัทยานะฮะเกาะยาวใหญ่เกาะมันออกแบบ มาก
โอ้โห
สั้นๆแต่มีความประทับใจนะฮะใครว่างๆก็แวะมา
My soul. See how much I want it. See how bad I need it.
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึง airport แล้วนะครับ
ไอ้หอย
ครับ airport นะครับเราจะปิดรายการแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่กับรายการ Baby Bump นะครับ บ๊ายบายหน่อยไทก้าบ๊ายบาย see ya see ya โหมือเลอะเลอะอะไรมา
สี่
วิซี
บายบายบาย
bye bye รักป๊าป๊าเท่าไหร่3เลย
3 3,000
3,000
บายบาย